มาจากเพื่อนๆ ส้มตำตอนบ่ายสามดูดิ แพทตำส้มตำกินเปรี้ยวปากนึกอยากกินส้มตำนะ มากินส้มตำกันดีกว่านี่ดูซูมใกล้ๆดูดิ มีเม็ดกระถินด้วย แล้วก็มีผักสลัด กินคู่กับผักสลัด นี่น่ากินไหม กลิ่นหอมยั่วยวนใจมากเลย ใส่หลอดบัวด้วย ใส่ไหลบัว ใส่ไหลบัวด้วย มาเลยมาเปิบกันเลยกว่า เปิบมือกันวันนี้ เลยเพื่อนๆ มามา เปิบมือเลยนะ ล้างมือแล้วนี่ผักสลัด อยากกินส้มตำ จะกินตอนเย็นก็ไม่กล้ากิน กินตอนนี้ดีกว่า ตอนบ่ายสอง บ่ายสาม นี่ประมาณบ่ายสามแล้วแหละ เคเว่นเล่นเกมอยู่ข้างหลัง อืม เสียงดังหน่อยนะ สามีดูหนัง
อย่างนี้อยู่อยู่มัน
สามีดูหนังอยู่ ตรงห้องรับแขก ลูกก็เล่นเกมอยู่ในในครัว มีทีวีไง อยู่ในครัว
นั่งนี้
หืม
นั่งนี้เราเห็นเหมือนกัน
หืม อืมต้องนั่งข้างหลังแม่อย่างนี้
เห็นไม่ได้
ถึงจะเห็น อืม พ่อเขาซื้อเกมให้ใหม่
พอจะมัน
เพิ่งเริ่มเล่นวันนี้ เกมอะไรก็ไม่รู้
Uh, PlayStation.
PlayStation เหรอ
Yeah. Uh, tutorial.
อืม นั่นแหละ เพิ่งจะได้เล่นวันนี้
Remote
อืม
อยากดู remote ดิถ้ามันมี remote
อืม
เออมันเห็น remote มาเลย
อืม
อืมอยากให้ลอยเล่น
อืม แม่เหรอ
Yeah.
แม่เล่นไม่เป็นอ่ะ
Move. There, I'm moving.
ต้ม ตำกัน
What I do?
ปูปลาร้า ใส่เม็ดกระถิน ใส่ไหลบัว
I am doing random tricks. I don't know what this is.
อืม
I can jump it so much.
ไม่มีกุ้งนะ
Move, I'm moving.
ไม่ได้ใส่กุ้ง กินกับผักสลัด ผักสลัดออร์แกนิก สามีซื้อมาให้จาก Target เมื่อเช้าก็ไป Target มาก็ไปซื้อแป้งมา แป้งฝุ่นอะเอาไว้ทาหน้า แพทไปเดินหาซื้อ Target ตั้งนานหาไม่เจอ บอกแกไปซื้อให้หน่อยแกไปหาตั้งนานก็เหมือนกัน หาไม่ได้มาแล้ว แป้งฝุ่นไว้ทาหน้า
The three are over there.
อืม อร่อย กินกับผักสลัดเนาะ ส้มตำอ่ะ แบบ เห็นไหมนี่นี่ อ้าปาก <laughs> เดี๋ยวจะป้อน อืม ขาปู ขาปู อืม อืม
You said the, the button for me. What?
ขาปู ขาปูติดฟันอะ อืม อืม มะนาว ติดมะนาวเนี่ย สดอยู่หรอกผัก ผักสลัดสดอยู่ กินไม่ทันมันก็เน่า ผักสลัดอะแป๊บเดียวมันก็เน่าแล้ว
It's so dizzy, I don't get it. Ow.
ฟันไม่ค่อยดี เสียวฟัน
You look at me.
ไปทำฟันมาแล้ว มันเสียว กินน้ำเย็นน้ำอะไรมันก็เสียว
That's just like
เอากระดาษก่อน ปากเปื้อน กระดาษเช็ดปาก เดี๋ยวกินส้มตำกินอะไรเสร็จแล้ว ก็จะล้างจานนะ ล้างจานแล้วเตรียมทำดินเนอร์ จะทำไอ้นี่ยำมะเขือเผา ยำมะเขือยาวให้สามีกิน ยำมะเขือยาวแล้ว อืม แต่เม็ดกระถินอะ อร่อย สงสัยต้องเอาช้อนมันมั้ง ช้อนมาตัก มะละกอนี่สับเอานะ ไม่ได้ขูด สับเอามันจะกรอบ อร่อย อืม อืม แซ่บมาก อืม มะนาว ใส่มะนาวไว้สองลูก อืม อืม
R one? R one.
ตำเยอะก็กินไม่หมดหรอก ตำนิดเดียวก็พอ ตำแล้วเหลือทิ้ง เสียดาย
I never miss. I miss
แพ็คก็เลยตำแค่เล็กๆ ครกเล็กๆ
I never miss. I literally never miss.
ตำเยอะแล้วก็เหลือเสียดาย นี่ดู
But I do like it. I do like it.
อืม อร่อยนะ
Use your items.
กินกับผักสลัดอะ ผักสลัดที่เขาไม่กินกับ ฝรั่งเขาไว้กินกับ
Water.
ซอสของเขาอะนะ วันนี้เราก็มาขยำส้มตำกินไง เรากินซอสแบบของเขาไม่ได้เป็นอะ กินซอสแบบฝรั่งไม่เป็น ก็ต้องเอามาขยำส้มตำเงี้ย กินเป็นผักอร่อยดี อืม
Water. Oh dang, I'm so fast.
อืม เอาพริกออก พริกมันเผ็ด เดี๋ยวเอาผักสลัดมาอีก
I never miss.
อืม แพทแพทไปเอาผักสลัด
That switch.
ไปตู้เย็น นี่ สามีซื้อมาให้เป็นกระปุกอะ อืม ปุกใหญ่ กินอาทิตย์ละกระปุก อาทิตย์หนึ่งก็ซื้อทีหนึ่ง
That's the switch.
จะพยายามกินให้ได้ ผักอะ นี่กิน อืม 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 อืม
Oh,
หยด
I can't aim. I don't aim.
กินกับส้มตำอร่อย
Uh, oopsies.
อืม คลุกกินให้หมดอะ เป็นน้ำสลัด เป็นน้ำ สลัดแบบบ้านเราเลย
Use your T-fast.
น้ำ ยำน้ำเยำอะไรก็ว่าไป
I wanna do it.
ต้องใส่ต้องไปเอาช้อนมา เม็ดกระถิน มันหยิบไม่ขึ้นอ่ะ
Three, three,
อืม
three, three.
อืม เดี๋ยวไปเอาช้อนมาก่อน
Oh, I almost have to use takedowns.
ช้อนมาตัก มันไม่ขึ้น มันหยิบไม่ขึ้นนะ เม็ดมันเล็ก อืม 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 กล้ามปู สามีเปิดดูหนังยังกับโรงหนังเลย เสียงดังครับบ้าน ชอบดูหนังมาก ซีดีหนังอะมีทุกเรื่อง จะเอาเรื่องอะไรมีหมด ออกใหม่มาซื้อหมด ชอบดูมาก ก็ดูก็เพลินดีนะ มันหยุดนะนะ นอนดูหนัง สนุกดี แพทก็ชอบดูหนังอะ อืม อืม เป็นไงล่ะ มันจะหมดไหมล่ะ เพื่อนๆ อืม อืม มือด้วย อืม ไม่แบบ อืม ตำขนาดนี้พอดี กินไม่เหลือ ตำเยอะกว่านี้เหลือ ใส่ส้มตำ ใส่มะละกอสองกำมือ กินกับผักอิ่มพอดี ซดน้ำหน่อย มันเหลือหน่อยนึงอะ อร่อยดี อืม แซ่บมาก อืม อืม หมด อืม อิ่ม อร่อยมาก ไปแล้วเพื่อนๆ เจอกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้พา KEVIN ไปฉีดวัคซีนแล้วจะไปกินบุฟเฟ่กัน เดี๋ยวเจอกันที่ร้านบุฟเฟ่นะ
Oh my.
บ๊ายบาย